ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำการตั้งค่าหน้าเป้าและการเลือกรูปแบบการวัดค่ะ สำหรับการตั้งค่าหน้าเป้าและการเลือกรูปแบบการวัดจะอยู่ในชุดคำสั่ง EDM ค่ะ อันดับแรกให้กดที่ปุ่มฟังก์ชันนะคะ EDM จะอยู่ในชุดหน้าที่ 2 ค่ะ ตรงกับปุ่ม F4 ค่ะ จากนั้นตัวกล้องจะให้เราเลือกรูปแบบการวัดก่อนนะคะ ไฟล์ R จะเป็นการวัดแบบละเอียดนะคะ แล้วก็กดปุ่มลูกศรด้านขวาค่ะ ไฟล์ AVG ตัวนี้จะเป็นการวัดแบบเฉลี่ยนะคะ ซึ่งตัวกล้องจะสามารถตั้งค่าได้ถึง 9 ครั้งค่ะ โดยกดปุ่ม F1 กับ F2 ในการเลือกจำนวนครั้งในการยิงนะคะ รูปแบบต่อไปจะเป็นไฟล์ S ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการวัดแบบครั้งเดียวนะคะ ค่ะ ส่วน Rapid R จะเป็นการวัดแบบเร็วนะคะ Rapid S ตัวนี้จะเป็นการวัดเร็วครั้งเดียวค่ะ Tracking จะเป็นรูปแบบการวัดแบบต่อเนื่องค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะเลือกรูปแบบการวัดเป็นแบบไฟล์ R นะคะ ต่อไปค่ะ Reflector ตัวนี้จะเป็นการเลือกชนิดของเป้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปริซึมนะคะ แล้วก็แผ่นชีต แล้วก็มาที่ตัว PC นะคะ PC ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าปรับแก้ของปริซึมนะคะ ซึ่ง Sokkia เราจะใช้กันอยู่ที่ -30 ค่ะ กด F3 ค่ะ ฟังก์ชันนะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ เราก็จะใส่เป็น -30 นะคะ ในส่วนของค่า PC เราต้องใส่ให้ตรงกับเป้าที่เราใช้งานด้วยนะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานตัวกล้องได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Sokkia SET-510 ตัวนี้นะคะ ตัวสินค้าเรารับประกันให้ 6 เดือนค่ะ ฟรี calibrate ให้ 1 ครั้งใน 6 เดือนค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้ค่ะ ร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทติดกับโรงแรมคามิโอแกนค่ะ หรือว่าลูกค้าจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาขอรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ